สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำ ตัวละครเล็กๆน้อยๆนะครับที่ทำให้คุณเก่งได้นะฮะเก่งเลยนะครับเอาแบบว่า มีคนถามผมว่าพี่ครับพี่ ทำยังไงจะให้ผมเก่ง เหมือน พวกพี่ได้แบบ โดดที10,000ตายเลยอะไรเงี้ยอ่ะโอเคไม่เยอะ อันดับแรกเลยนะครับที่ผมจะบอกคุณให้คุณอยู่ flag นะครับ flag ใหญ่ๆนะฮะจะ flag อะไรก็ได้อยู่ไปเถอะครับให้มันมี buff อันนี้ขึ้นมานะฮะ Safety Party Level 14 Monster 40% นะครับ อันนี้คือ 40% ถ้าคุณอยู่ปั๊บคุณก็จะเก่ง damage แรง 40% ละต่อไปนะครับ อันนี้เลย Family Collection นะครับ Character Card นะครับ มันใช้คุณสร้างตัวละครหลักทั้งหมด นี่ฮะชายหรือหญิง ก็ขึ้นอยู่กับคุณนะครับ ต่อไปก็จะเป็น quest เมืองริเบโดสร้างตัวละครในเมืองนั้นให้เสร็จ โคอิมบานะฮะอุด นะครับไวรอนนะฮะสาวหัวแดงก็คือไวรอนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ลินนะฮะโอเคต่อไป นี่เลยอโมเนียนะครับตัวละครทำให้ได้นะฮะทำให้จบนะครับ เมืองอิสเรียนะครับ ทำให้จบนะครับ คุณก็จะได้ 1% นะฮะ แล้วก็ด้วยลำแข้งก็คือสายหมัด ที่อยู่ในเมืองต่างๆทำได้นะฮะเพราะทำ quest แค่ประมาณ ตัวละครหนึ่งทำประมาณ10นาทีก็เสร็จแล้วนะครับไม่เยอะทำเลยคุณก็ได้ ATK 1% นะครับ ต่อไปจะเป็นตัวละครแบบนี้นะฮะเด็กน้อยนะครับจะเป็นคาโน่รูดินอันนี้อาจจะทำเสียเวลานิดนึงโดยเฉพาะคาโน่นะครับที่เหลือทำง่ายสั้นๆนะครับไอ้พวกนี้ คุณก็จะได้ 1% นะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวกตัวละคร cast ละนะฮะ ไอ้พวกตัวละคร cast เนี่ยมันจะให้เราโจมตีพวกประเภท monster เลย ให้แบบ pure ๆเลย 1% นะครับก็คือคุณต้องมีลูบิน่านะฮะไอ้พวกนี้คือตัว cast 2ตัวลิสกี้ลูบิน่าคุณต้องมีนะฮะเฮรันจากเมืองคีเซ่คุณได้อยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น ซีซิลกับเดซี่ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงเพราะเป็นตัว cast แล้วถามว่ามันออกง่ายไหม ผมเปิดมาผมไม่เคยได้เดซี่อ่ะผมต้องซื้อเอากับซีซิลนะครับผมต้องซื้อเอามาใส่ แต่ละตัวแค่สร้าง คุณก็จะมี buff แล้ว login เกมเข้าออกใหม่นะครับ buff ก็จะมานะฮะ ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวเด็กต้องมีนะฮะให้มาดูที่นี่นะครับคุณบอกว่าโอ้ย 1% มันแรงที่ไหน เดี๋ยวผมจะบอกให้คุณอะไรให้ฟังนะฮะ Cutie Care Canon Care นะครับบูเฟมรูดินคาโนแดงคาโนดำนะฮะ ลาเชลนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นอันเนี้ยทุกคนก็คือ โคอิมบาทำได้หมด ต้องหามานะฮะ กับตัว cast เนี่ยอีเนี่ยจะหายากสุดอีคันนาเนี่ยนะครับ ส่วนวอลเลียเนี่ยทำ quest ไม่รู้กี่วัน7วันมั้งถึงทำได้แต่ผมยังไม่ทำขี้เกียจนะครับเดี๋ยวค่อยทำ แล้วก็เนี่ยนะครับ สายปืนใหญ่นะครับ คุณต้องมีนะครับแล้วก็ มี เนี่ยฮะคุณจะได้ ATK กับ monster รวมทั้งหมด 15% ก็คือ ATK ได้ 10% นะครับแต่ผมขาด1ก็คือไม่มี e v e l e t a เนี่ยผมก็เลยได้แค่ 9% แต่อันเนี้ยผมมี 5% แล้วฉะนั้น 5% เนี่ยรวมกันก็ แรงมากเลยนะ ถ้ารวมกัน ATK กับ monster 5% ก็อ่ะ 15% แล้วกันคร่าวๆเนาะ ตอนนี้ผมมี 14% ฉะนั้นถามว่าสำคัญไหมโคตรสำคัญนะฮะการที่คุณสร้างตัวละคร แบบเนี้ยจะทำให้คุณเก่งแล้วเลเวลตระกูลคุณก็จะสูงต่อไป เลเวลตัวละครเลเวลตระกูลพูดผิดเลเวลตระกูลเนี่ยมันทำให้เราสามารถอัพพวกอันนี้ได้นะฮะไอพวกคอนการ์ดเนี่ย จะทำให้ ATK 40% เลือดนู่นนี่นั่นหลายๆอย่างจนถึงแบบทำให้คุณเก่งได้นะครับฉะนั้นตระกูลขั้นต่ำคุณต้องเป็น 85 ถึงจะเก่งนะครับถ้าตระกูล 84 คุณก็ยังไม่เก่งเพราะว่ามันยังขาดอีกแต้ม 2 แต้มอะไรประมาณนั้น หลังจากที่ตระกูลคุณ 85 เสร็จปั๊บคุณต้องไปทำ quest เสริมของเช วานะครับ สาวมือเหล็กอะเชวานะฮะต่อด้วย quest ของลุงคนนี้นะครับ Master Guardian quest แต้ม skill ตอนนี้ผมทำไปหมดแล้วมันเลยไม่ขึ้น quest มั้ง มันไม่ขึ้นแล้วอะนะครับมันจะคือว่าแต้ม skill ตรงเนี้ยถ้าถามว่าแต้ม skill คุณต้องทำให้เสร็จแล้วคุณก็จะได้แต้มพิเศษมาเยอะพอสมควรจะทำให้คุณเก่งขึ้นอีกนะครับ ต่อไป อันนี้คือผมพูดถึง basic พื้นฐานที่คุณควรมีนะครับ อันนี้นะครับ เอาไปแลกเป็นใบอันนี้ คุณจะโจมตี monster อีก 30% แล้วก็คน 5% คน PC ATK นี่คือ PVP นะครับ monster คือ monster นะฮะ monster คือประเภทบอสประเภทนู่นนี่นั่นกระโดดทุบหัวมันอะนะครับ อันนี้จะบวก 30% โดยใช้ตรงนี้นะครับ คุณจะเห็นผมชอบกดตรงนี้บ่อยๆเนี่ยฮะ ตรงเนี้ยพอคุณเปิดมาปั๊บคุณจะได้แบบนี้มานะครับคุณจะได้ไม่ได้แล้วแต่มันผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไงให้มันได้สูงๆก็ลองปรับเปลี่ยนดูแล้วกันคุณจะได้แบบนี้มานะครับ แม้กระทั่งกล่องพวกนี้คุณได้มาคุณเปิด นะครับคุณเปิด คุณต้องส่งทุกวันมันใช้ก้อนเงินในการส่งฉะนั้นแลกมา 9,999 ก้อนนะครับไม่ต้องไปเสียดายเงินมัน มันคือทางหนึ่งที่ทำให้เงินไม่เฟ้อด้วยนะครับ นี่ฮะคุณก็จะได้ใบ แบบนี้มาไหนวะ เนี่ยฮะก้อนเงินเนี่ยเอามาใช้แลกส่ง quest แบบนี้นะฮะเนี่ยแบบเนี้ย ไหนวะ เนี่ยครับ แลกมันจะใช้ก้อนเงินกี่ก้อนก็ว่าไป20 28ก้อนก็ว่าไปฉะนั้น อย่าลืมถ้าคุณลืมคุณก็จะกากนะครับบอกเลยนะฮะ หลังจากที่ถามว่าอ้าวพี่ถ้ากดแล้วมันแต้มเท่าไหร่มันต้องใช้เท่าไหร่พี่ผมจะรู้ไหมเดี๋ยวผมมาให้ดูแล้วกัน ผมจะเปิดแค่1ใบแล้วทุกคนมองฝั่งนี้นะตรงนี้ดีๆนะ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยนี่กดปั๊บ1แต้ม พึบ นี่ คุณมีอยู่แล้ว 50,000 แต้มนะครับผมกดไป1ใบเนี่ยจะได้10แต้มนะครับอันนี้ก็ประมาณ 2,300 ดูนะพึบเห็นไหมเนี่ย 60,000 ละ ถ้าดูไม่ทันดูไหน ดูนี่ก็ได้ เนี่ยฮะ เนี่ยแต้มตัวเนี้ยนะครับวิธีดูไหนวะเดี๋ยวกันนะผมก็ลืมว่ะทุกคน เดี๋ยวนะ กำหนดโปรไฟล์แต้มมันอยู่แถวๆนี้ปะวะ สถานะแต้มข้อมูล นี่เห็นไหมฮะตรงนี้ ข้อมูลเนี่ย Alternate R เนี่ยคุณจะดูตรงนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับพื้นฐานคือหลังจากที่คุณทำ quest เสร็จปั๊บเรื่อยๆคุณจะได้อันนี้มาเนี่ยฮะ ไอ้น้ำยา element เนี่ยนะครับที่เป็น ได้มาเนี่ยได้มาแน่ๆจาก quest นะครับหรือไปทำที่สะพาน คุยบาร์ คนส่วนใหญ่ปั๊บลง rank 8ปั๊บกลับไม่ลงอันนี้เลยนะครับ ไอเนี้ย ไอตรงเนี้ย ไอตรงนี้นะครับ มันทำให้คุณเนี่ยได้ไอ status ตรงนี้นะครับ เนี่ย ผมเล่นสาย INT ไปก่อนจริงๆผมยังไม่ได้ครบเลยนะผมเอาแค่ INT อ่ะเอา INT กับ Con ให้เต็มก่อนตอนนี้กำลังลงอยู่ผมลืมไปสักพักนึงเลยล่ะแล้วก็ข้างล่างนะครับ ไอ้น้ำยาเรโนนะฮะ มันจะเป็นขวดๆที่คนเอาไปขายกันอ่ะ ไอเนี่ย Essence of Reno เนี่ยเดี๋ยวกันนะ เขาจะขายตรงเนี้ยเขาจะขายบางคนจะโข่งขายหรือยังไงก็ได้ก็ซื้อซะนะครับ เพราะเงิน M มันหาง่ายอยู่แล้วนะครับราคาสูงไว้ก่อนไม่รู้ที่นี่มีคนขายเปล่ามันจะเป็นน้ำยาขวดเรโนอ่ะไม่มีคนขายช่างมัน นะครับคุณก็กดปั๊มซะแค่นี้ INT คุณก็จะได้ดักเอนะ status คุณก็จะได้ทั้งหมดอย่างละ10 10 10แล้วถามว่าโหดไหมโคตรโหด status โหดมากนะฮะต่อไปนะครับต่อไป ไอ้พวกยา buff นี่ไอ้พวกข้าวเนี่ยเขาแจกฟรีนะฮะแจกฟรีทุกวันหน้ากิจกรรมพวกคุณไมเกมเมอร์เขาแจกทุกวันอ่ะเขาแจกอาทิตย์ละ 2-3 รอบมั้ง ไม่แน่ใจอ่ะ นะครับยา status อันนี้ก็หาได้จาก cash shop เหมือนกันนะครับ โอเคหลักๆมีแค่นี้นะฮะแต่อาจจะมีมากกว่านี้คืออะไรรู้ไหม น้ำยาเสริมพวกพลังภายในแล้วกันผมเรียกแบบนี้ คุณจะไปตีอะไรคุณเอาเหรียญเซเลนดิบายมาแลกนะครับโดยที่แลกเป็น silver coin เนี่ยมาแลกที่นี่นะฮะนี่ คุณจะตี monster ประเภทไหนคุณกดแลก 10% ถามว่ามี โหดไหมโหดนะครับโหดมาก 10% โคตรดีนะครับแล้วก็อย่างอื่นอีกพวกสเตียรอยด์กดทุกครั้งกดทุกรอบกดไปเลยไม่ต้องกลัวแม่งหมด กิจกรรม2ปีมาได้ผมได้เป็นพันอะนะครับเป็นพันเลยอยู่ในตัวในนี้อีกอันนี้เอามาใช้บางส่วน อันนี้ก็ดีนะฮะสเตียรอยด์เหมือนกัน10ชั่วโมงแต่แตกต่างที่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบพิเศษ SP 1,500 เลือด 1,500 แล้วก็ SP 10 SP 100นะฮะนี่ ถ้าคุณไม่มีอันนี้ไม่เป็นไร scout buff ถ้าคุณไม่มีอันนี้ scout buff อันนี้คือยา buff ต่างๆสายเวทกดอันนี้ปั๊บก็จะได้ buff แบบนี้ก็คือของ scout นั่นแหละนะครับไม่ต้องอธิบายมากทุกคนรู้อยู่แล้ว นี่เลยนะครับ กดไปไม่ต้องกลัวหมดหรอก อ่ะต่อไปก็นี่ แล้วอย่างที่คุณลง rank ทุกวันอ่ะอย่าลืมรับนางคนนี้นะนางคนเนี้ยอย่าลืมเด็ดขาด กับไอ้ลง5ธาตุอ่ะอย่าลืมคุณจะได้แบบนี้มา ใบคารินนี่มาเห็นไหม ใบคารินเซอร์เนี่ยเอาไปแลกของซะนะครับ มันทำให้คุณเก่งขึ้นแน่ไม่มากก็น้อยอ่ะนะครับ ตรงนี้เลย แลกร้านขายไชนี่นะครับเนี่ยเวลาแลกปั๊บมันขึ้นว่านี่ใบคารินเห็นไหมทุกคนเนี่ยใบคาริน1ใบนะครับ ต้องบอกก่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับเดี๋ยวถามว่าผมมั่วอีกอ่ะ SP บวก201ถ้าผมจะ combo กับ ATK 3% ใช่ไหมไม่เอา เจาะดีกว่าเจาะอยู่ไหนวะ นี่เจาะ1อ่ะนี่นะ แล้วก็ บวก SP นี่1 SP นะผมมีอยู่แล้ว เอา500นะไม่ต้องเอา300มีคนบอกว่ามันทับกันนะพี่ไม่ทับเว้ย เดี๋ยวดูนะไอ ลาเชลตัวแรกนะอยู่ที่1445นะทุกคน ผมกดไปปั๊บ อันนี้500กันนะ ขึ้นมา1945ถ้าผมกดอีก บวกอีก200เห็นไหม ต้องบอกนะเว้ยว่ามันไม่ทับไม่ต้องเถียงกู กูเล่นมากูรู้นะครับ ถ้ามึงบอกคิดทับมึงก็ทับคนเดียวมึงไปกูไม่ทับกับกูนะครับต่อไปแต่ถ้า คุณกดยาเพนนะครับ SP จะหายไป200ไหมลองดู นะดูนะปรับเห็นปะ จำไว้เลยทุกคน ไอ้ยาคารินเนี่ยมันใช้ได้แค่อย่างเดียวคุณต้องเลือกอย่างเดียวว่าถ้าคุณขาดเจาะคุณเอาเจาะไปถ้าคุณขาด SP คุณเอา SP ไปนะครับ นี่คือสำคัญที่ทำให้คุณเก่งคุณกดไปเถอะ ลง mission อ่ะกดไปเลยเอาให้เก่งแต่ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยไม่ต้องกดอ่ะผมหวดทีเดียวร่วงก็เรื่องของคุณคุณไม่ต้องกดก็ได้แต่ผมบอกผู้เล่นใหม่ที่คิดว่าเฮ้ยที่ทำไมผมตัวละครเท่าพี่ของเหมือนพี่ทุกอย่างทำไมผมไม่เท่าพี่ นี่แหละมารู้จุดประสงค์ได้นะครับทำไม ผมกดอะไรทุกครั้งบ้างนะฮะ ต่อไปเป็นเมืองพูริโอนะครับส่วนใหญ่ถ้าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ใช้ 5E กัน 5E คืออาวุธ38 38นะครับไอ้พวก38แบบนี้นะครับ คุณอย่าลืมนะฮะว่าทุกครั้งที่คุณใช้อ่ะ คุณไม่ได้คุณต้องเจาะทะลุให้8คุณต้องเจาะพวก option เสริมให้หมดเลยนะ เข้าใจไหมทุกคน ไม่ใช่ว่าคุณได้บวก7คุณ op มาแล้ว ATK 50มนุษย์110อะไรเงี้ยแต่คุณไม่ได้เจาะ4ช่องอ่ะคุณไม่ได้ใส่มันก็ไม่แรงนะเว้ยต้องใส่ด้วยนะ แล้วก็นี้นะครับ การที่คุณซื้อ เสริม option เสริมเนี่ย1 7 15มันเหมือนกันนะครับแตกต่างแค่ระยะเวลานะครับคุณต้องการอะไรคุณยัดลงไปอาวุธ1ชิ้นได้1อย่างนะครับ มีระยะเวลา15วันถ้าคุณอยากจะทับก็ทับได้นะฮะผมจะใช้อินเพราะผมเล่นสายเวทพอไซส์เสร็จปั๊บกด จะให้ดูนะครับมันจะขึ้นยังไงนะฮะ มันจะขึ้นยังไง โอเคแล้วกันนะผมใช้กับตัวนี้มาละนะครับฉะนั้นเราขอ test ให้ดู ผมขี้เกียจกดนะผมใช้เวลาไว้นะครับ นี่ดูเลย ดูเลย หลังจากที่คุณน่ะ กดแล้วใช่ไหมตอนนี้คืออาวุธเนี่ยจริงอาวุธเนี่ยมันไม่มีเห็นไหมทุกคนเห็นปะมันไม่มี option เสริมนะมันก็แค่ทะลุทะลวง8พอคุณกดน้ำยาอันนี้เข้าไปนะครับ INT บวก INT เนี่ย INT เท่าไหร่วะ INT 8เนี่ย ใช่ไหม นี่มันจะขึ้นอย่างนี้ เห็นไหม เนี่ย INT บวก8เหลือเวลา13ชั่วโมงเห็นไหมอันเนี้ยผมกดไปแล้ว15วันอ่ะจะหมดแล้วนะครับฉะนั้นจะกดต่อหลังจากที่ทำ quest นะฮะมันจะขึ้นโชว์ตรงนี้ เห็นเปล่า โชว์ตรงนี้นะว่าคุณเสริม INT ด้วย8นะครับเสริม strength ด้วย8อะไรก็ว่ากันไปเสริมอะไรก็เสริมไปนะครับผมไม่รู้หรอก นะครับและที่สำคัญปีก มันจะช่วยทำให้คุณเก่งขึ้นมากฉะนั้นคุณอย่าไปเดินตัวเปล่านะครับคุณควรมีปีกอะไรก็ได้ติดไว้นะครับอย่างปีกอันเนี้ย ปีก Pathfinder ใช่ไหม ของผมบวกโจมตี 30% rate 1 div 1นะครับเสียหายต่อ monster อีก 20% ดูดิ อันนี้เพียวๆก็50แล้วอะถ้าบวกกันนะแล้วเจาะอีก8อะมันจะไม่แรงขนาดไหนบางคนพี่ผมไม่ได้ทำผมไม่มีปีกมันก็ไม่แรงนะครับ ความแรงพื้นฐานอะสิ่งที่ผมบอกควรมีนะครับแต่จริงๆมันมีเยอะมากกว่านี้คือในเมือง quest เมืองอิสเลียไอริสอะไรน่ะมันจะมี NPC ที่บวกยาให้นะฮะบวกพวกโจมตี monster 10% status บวก2นู่นนี่นั่นแล้วก็ยา status เนี่ยครับ คุณ อย่าลืมกดด้วยมันบวก status ตั้ง4โอ้ยพี่4เอง4โคตรเยอะนะครับประมาณนั้น แล้วก็ หลักๆมีแค่นี้นะฮะหลักๆพื้นฐานมีแค่นี้แล้วกันผมบอกแค่นี้จริงๆมันมีมากกว่านั้นแหละนะครับแต่ผมพูด หมด มันใช้เวลานาน ผมก็กดแค่นี้จริงๆคุณเห็นผมโดดตุ๊บเดียวทีเดียวบอสตาก็มีแค่นี้นะฮะบวกกับตระกูลผมไปตอนนี้ตระกูลผมเท่าไหร่ละ ต่อให้ตระกูล95กับ85ไม่ต่างกันทุกคน เพราะว่าหลังจากที่86แล้วคุณไม่ได้แต้ม skill แล้วคุณได้แค่แต้ม skill สูงสุดแค่85เท่านั้นนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนจริงๆจากใจนะฮะ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยยา status ป่ะไม่ใช่ stat essence อันนี้ไม่ใช่นะฮะ โรเบิร์ตแม่ค้า การสร้างแล้วสักครู่นะฮะขอดูอะไรนิดนึงก่อน ช่างมันเถอะนะครับหลักๆก็ประมาณนี้นะครับมันอาจจะมีมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปดูให้แล้วกัน quest เมืองไอริสอะถ้าคนแบบว่างทำว่างเล่นคุณไปทำนะครับ <coughs> ฉะนั้นไปทำเลย มันจะทำให้คุณเนี่ย มียา buff ใช้นะครับคุณทำ quest ตามเมืองแบบชื่อเสียงคุณเก่งตามเมืองคุณก็จะได้แบบคุณสมบัติจากเมืองนะฮะจากเมืองนั้นเมืองนั้นด้วยเดี๋ยวผมไปไอริสนี่ก่อนแป๊บนึง quest เนื้อเรื่องหลักผมยังไม่ทำนะขี้เกียจทำว่ะทุกคนเหนื่อยเพลีย นะครับเพลียจาก ผมไปเที่ยวมา วันนี้ก็วันที่10แล้วนะครับเดี๋ยวผมมีอะไรจะพูดอย่าเพิ่งปิดคลิปนะฮะดูให้จบเลยนะครับ ผมไม่ได้ส่วนหนึ่งจากอะไรอยู่แล้วนะครับคลิปก็ดูแค่ 400-500 คนผมไม่ได้เงินจาก YouTube อยู่แล้วเพราะว่าผมไม่เคยหวังจาก YouTube อยู่แล้วนะฮะ ผมไม่สนใจอยู่แล้ว ถามว่าช่องผมสามารถโตต่อได้ไหมได้ผมไปเล่นเกมอื่นผมก็มีคนดูนะครับเคยมีคนดูผมตั้งแสนวิวด้วยนะครับแต่ผมไม่ทำอ่ะขี้เกียจทำเดี๋ยวนะผมบิงไม่ผมว้าไม่ได้ด้วยจริงๆน่าจะเอาเบลิสบินมาฉะนั้นรอแป๊บนึงแล้วกันทุกคนผมจะวิ่งไปให้ดู จะให้ทุกคนได้รู้ว่าจริงๆยาบัฟมันมี เสริมคุณสมบัติอีกนะครับแต่สิ่งที่ผมไม่รู้คือเพราะว่าผมไม่เคยใช้ไม่แน่ใจว่ามันกดบัฟทับกันไหมนะครับแต่ผมมีใบอยู่อะแต่ขี้เกียจ test ให้ดู เอาไว้ใช้สำคัญดีกว่าเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ทำ quest เท่าไหร่นะครับ ใน map นี้ผมเกลียดคือไอ้นกเวนไอ้นกนางนวลนี่แหละฮะมันทำให้เราเนี่ยติดมึนไอ้นกเวนเนี่ยนะครับ คนที่จะมาเล่นใหม่นะครับถามว่าเล่นเซิร์ฟไหนดีเซิร์ฟแอดลานไม่มีแดงครับแต่ถ้าคุณกระหายสงครามไปสเตล่าได้เลยนะครับ คนเก่งๆพร้อมที่จะกระทืบคุณโดยไม่ลังเลนะฮะผมบอกไว้ก่อนเลย ตัวผมเองต้องบอกนะครับว่าผมมาเคยอยู่สเตล่ามาก่อนทุกคนอาจจะเคยเห็นคลิปเก่าๆใช่ไหมผมย้ายมาแบบเนี้ยเพราะอะไรรู้ป่ะบางทีเราไปทับศัตรูโดยเราไม่รู้ตัวเขาประกาศแดงเขาก็หวดผมเรียบร้อยตื่นมาเปิดค่าไฟฟรีนะฮะ แต่แบบนี้คนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยตีหรอกนะครับขอเขาได้บอกว่าพี่อย่าเพิ่งตีผมเลยผมขอทำ quest ก่อน เขาก็เข้าใจนะฮะเว้นแต่มึงไปกวนส้นตีนเขามากๆแค่นั้นแหละเขาก็จะกระทืบโดยไม่ลังเลเหมือนกัน <laughs> ต้องบอกนะ อันนี้อะไรวะเนี่ย อันนี้อะไรวะ ช่างมันอันนี้ผมไม่รู้ เดี๋ยวนะไปไปวิ่งไปช้านิดนึงทุกคนมันช้าแหละ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง คลิปนี้จริงๆที่ผมบอกว่าผมจะเลิกทำคลิปเนี่ยผมเลิกทำคลิปในฐานะที่เป็น KOL นะครับผมไม่ได้เป็น KOL ฉะนั้นนะผมจะ ไม่มีของสนับสนุนอะไรตามๆเลยนะฮะคุณไม่ต้องกลัวผมเล่นผมก็ออกตังค์ของผมเองเพียวๆนะครับ ฉะนั้น ตามสบายนะฮะ ผมไม่มีสปอนเซอร์นะครับผมเติมเองนะครับผมเติมเองหมดเลย ใครอยากจะสมัคร KOL มีอีเวนต์อะไรหรือใครทำคลิปเก่งๆคุณไปสมัครคุณได้ของรางวัลแน่นอนนะครับแต่อยู่ที่ความขยันหน่อยผมไม่ค่อยขยันเท่าไหร่ผมก็ ไม่ค่อยได้อะไรมากมายขนาดนั้นนะฮะ จริงๆมีคนถามว่าทำไมพี่ไม่ทำคลิปเพื่อได้ต่อ มันคือผม ต้องการที่จะใช้เวลาของตัวเองมากกว่าก็คือบางทีผมก็อยากจะเล่นเกมอัดคลิปโดยที่ไม่มีอะไรมายุ่งเกี่ยวไงทุกคนเข้าใจใช่ไหม ถามว่าผมยังเล่นอยู่ไหมผมยังเล่นอยู่ผมก็ไปหลายเกมอยู่ไม่ว่าจะเป็นเกมนู่นนี่นั่นสารพัดนั่นแหละนะครับ แต่ไม่แค่ไม่อัดคลิปแต่อยากจะอย่างน้อยเนี่ย GE เนี่ย มันยังมีคนเล่นอยู่ถึงไม่มากแล้วก็ไม่ได้น้อยเกินไปก็ยังอยากจะให้ทุกคนอะเล่นทิ้งไว้เพราะว่า GE อ่ะสำหรับ GE นะบางคนถ้าไม่มีพื้นฐานเลยอ่ะคือแทบจะเลิกกันเลยนะ ยากจริงๆนะครับตัวผมเองก็ไม่มีข้อมูลอะไรมากมายนะคุณ F เขาก็บอก นะฮะคนในแฟกผมก็บอกนะครับ คุณ P คอร์สโรเลียเขาบอกเยอะข้อมูลเยอะมากนะฮะผมให้เครดิตเขาได้เลยนะครับ เนี่ยมันจะมี ABC ขายยาปะใช่ปะเนี่ย อะไรวะตรงไหนวะ ใช่ปะวะตรงไหนวะเดี๋ยวผมหาก่อนทุกคนอย่าเพิ่งด่าผมผมก็ นี่อันนี้ปะ เปลี่ยน ใช้เนี่ยเห็นไหมทุกคน มันเป็นยาที่จะทำให้เราเก่งขึ้นนะครับ โดยที่ว่ามันจะใช้อะไรตัวคะแนนเนี่ยมันได้จากการที่เราทำ quest เนี่ยไอ้พวกเนี้ยนะครับเลือกฝั่งเอาเนี่ยใช่ปะผมไม่แน่ใจอันนี้ต้องให้เดี๋ยวให้คุณพีเข้ามาฟังอยู่แล้วเดี๋ยวให้คุณพีเข้ามาอธิบายแล้วกัน คุณจะได้เนี่ย ATK 10% Status Strength Index 2เนี่ยฮะ เห็นไหม1ชั่วโมง10นาที3ชั่วโมงอะไรกันว่าไปนะฮะ อันนี้คือพวก Artifact ปะ เราก็มีเยอะนี่ว่าอันนี้นะฮะแต่ไม่รู้ใช้ไปทำไม ไว้ทำนั่นแหละ นี่ครับ เวลาที่เราจะทำยาเนี่ยเห็นไหมฮะ ดูดิ ไอ status 4ปะไม่แน่ใจใช่ปะนะฮะ ใช้เยอะพอสมควร <laughs> เราต้องใช้แต้มนะครับเนี่ยนะทุกคน ยาอันเนี้ยมันบวกสถานะดีมากเลยนะ มันใช้กี่อย่าง15ชิ้นเหรออันเนี้ย15ชิ้นใช่ไหม ไอตัว P อ่ะแต่ผมไม่มีเลยนะครับ มันอยู่ได้10นาทีไม่รู้การทำ quest ครั้งหนึ่ง มันยังไงนะครับเดี๋ยวลองดูนะดำเนิน quest ตระกูลที่เราสนับสนุนจากอินเทอร์เน็ตเท่านั้นที่ทำได้ ถ้ากูย้ายฝั่งอะ ได้ปะ ได้ยินว่าตระกูล หาท่าน โอ้โห 100M เข้าใจละกูไม่ทำ <laughs> ขี้เกียจ นะครับ โอเคตามนี้ทุกคนก็น่าจะทราบแล้วเนาะว่าจริงๆแล้วมันเป็นฝั่งไอ้สองฝั่งนี้ใช่ปะแล้วกันนะไอ้ตัวนี้ก็แลกยาได้ใช่ไหมดูก่อนนะแป๊บนึง ตรงไหนวะ เดเมียนไม่ใช่อ่ะอันนี้ไม่ใช่เดเมียน สองฝั่งป่าวะ ไอ้พวกนี้ไว้ทำอะไรเนี่ย ฝั่ง ไอ้กระเจียวผมเรียกมันกระเจียวเนี่ยไอ้คาเอลอ่ะ โอเคตามเนี้ยทุกคนก็ผมไม่รู้นะว่า เราต้องมารับ quest กับไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวผมลองย้ายฝั่งดูก็ได้ไม่เป็นไร เอานะตามนี้ย้ายฝั่งไปควบอำนาจนี้แล้วกัน อ่ะสนับสนุนไปเลย เลิก quest แล้ว โอเคนี่ quest เด้งขึ้นมาละงั้นเราก็ดำเนินการทำ quest friendship ใช่ไหมอ๋อโอเค เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเนาะอันนี้เนาะข้างจะยาวนิดนึงเรามาพูดถึง ATK นี่หว่ามาพูดอะไรวะ ไป ก็หลักๆก็มีแค่นี้นะครับอาจจะมีมากเหนือกว่านี้อย่างเช่น GM เขาอาจจะให้ quest อะไรนะให้ทุกคนร่วมกิจกรรมหน้าเพจคุณก็จะได้แบบนี้มานะครับนี่ดู จริงๆผมได้มา2ชิ้นผมกดไปชิ้นนึงแล้วละของดีมากนะครับให้ GM เอามาขายเถอะ Hot Time Manual คู่มือที่ได้รับจาก GM นะครับคุณสมบัติคืออะไรรู้ไหมฮะ EXP 100% แล้วก็ Stand 100% ทำให้โจมตี monster อีก 100% rate 1ป้องกัน 1 อันเนี้ยโคตรดีนะครับแต่อยู่ได้แค่วันเดียวนะครับ GM ครับขอสัก30วันได้ไหมฮะเอามาขายก็ได้ครับ319ก็ได้ครับผมยอมซื้อฮะมาเลยผมอยากแรงๆนะครับอันนี้แหละที่ผมบอกมันแรงมากนะฮะฉะนั้น เวลาที่ GM เขาให้กิจกรรมอะไรให้คุณไปเล่นนะครับอย่างน้อยเขาแจกทุกคนอยู่แล้วนะครับ คุณอาจจะไม่ได้3รางวัลแต่คุณอาจจะได้รางวัลพิเศษมาก็ได้นะครับฉะนั้นก็ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อย่าเพิ่งปิด มาต่อเลย คุณเห็นหน้าเว็บ Granado Espada ถูกปะ เดี๋ยวผมเปิดให้ ตอนนี้อยู่หน้าเว็บ Granado Espada เนาะฉะนั้นมาดูกันนะครับ นี่ เว็บไซต์คุณดูกิจกรรมนี้นะครับ Welcome back นะครับสิ่งที่ผมอยากจะถามทุกคนคือทุกคนได้เทมหรือยังนะครับ ถ้ายัง เราเป็นเพื่อนกันเพราะที่ผมอ่านมาเขาบอกว่า ID ต้องสมัครก่อนวันที่27นะครับจะเป็นต้องสมัครภายในวันที่27ก็คือสมัครก่อน27นั่นแหละ28ไม่ได้โอเคจบอันนี้เข้าใจในแต่ละ ID ผู้เล่นนะครับจะได้รับไอเทมที่แตกต่างตามผู้พัฒนากำหนด อันนี้คือ GM เขากำหนดยังไง1ตระกูลเลเวลสูง80ขึ้นไปหรือเปล่าตัวละครในตัวละครเยอะไหม คุณเติมตังค์เท่าไหร่ คุณล็อกอินทุกวันยังไงอันนี้ผมไม่รู้นะเพราะเขาบอกแล้วว่าไอเทม แตกต่าง เนี่ยฮะในแต่ละ ID ผู้เล่นจะได้รับไอเทมแตกต่างตามการที่ผู้พัฒนากำหนดฉะนั้น ต้องบอกเลยนะว่าทุกคนไอเทมไม่เหมือนกันแน่นอนแล้วหนึ่งถูกปะ แล้วคุณจะได้ต่อเมื่อกิจกรรม หลังจากผู้เล่นทำการล็อกอินครบ7วัน เริ่มวันที่3ธันวาวันนี้วันที่10แล้วนะครับฉะนั้นก็คือครบ7วันแต่ GM น่าจะแจกหลังวันพฤหัสหรือเปล่าเพราะว่าเขาปิดเซิร์ฟถูกไหมฉะนั้น ใครได้อะไรมาบอกกันด้วยนะครับแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือหลักๆคือทุกคนได้ไม่เหมือนกันแล้วหนึ่ง กำหนดแต่ละอย่างของคนน่ะต่อละ ID เกมอ่ะกำหนดจากไหน1เติมตังค์ไหม2ตัวละคร3เลเวลตระกูลอันนี้ผมไม่รู้เลยเพราะผมก็ไม่รู้นะครับฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันวันพฤหัสนะครับถ้าวันพฤหัสได้นะ แล้วก็ ไอเทมจากกิจกรรมถ้าคุณไม่ได้กดรับเนี่ยเขาบอกนะไอเทมกิจกรรมถูกจะออก ไอเทมกิจกรรมจะถูกนำออกจากเกมหากผู้เล่นไม่ทำการยอมรับภายใน 3 วัน ซึ่งแสดงว่ามันจะต้องมีให้กับให้รับตรงนี้ถูกไหมทุกคนถูกปะ อย่างนั้นเราต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะได้อะไร ผมก็รอไอดี ลุ้นอยู่เหมือนกันจู่ๆก็มาเลื่อนเปิด เซิร์ฟไปวันพฤหัสเฉยเลยตอนแรกคิดว่าจะปิดวันนี้ซะด้วย ผมก็ปิดเกมนอนแอ้งแม้งไปเลยนะครับ โอเค ทุกคนคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะก็อย่าลืม ล่ะอย่าลืมมาดูด้วยนะฮะคลิปหน้าต่อไปก็เจอกันนะครับสวัสดีฮะ